มีต้นกำเนิดความเชื่ออยู่ที่ประเทศอินเดีย
ข้ามไปข้อสองเลย
อินเดียเนี่ยเทพเจ้ากี่องค์ก่อนถามก่อนที่อินเดีย
มีเทพทุกอย่างตั้งแต่เทพฟ้าเทพน้ำเทพใบไม้ยันเทพต้นกะเพรา
พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพราหมณ์แคระเรียกว่าอะไร
เรารู้แต่เราลืม
เรายอม
เฉลยเป็นคำตอบที่
สวัสดี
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 คร
ค่
ค่
ั
ะยิน
บ
ะ
ดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่วิว Point of View ค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ สวัสดี้ค่ะ
บอกเลยว่าแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยเหมาะมากกับ อี พี นี้ Ravipa ค่ะ
เย
เย้แบ้รนด์เครื่องประดับนะคะสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายมีดีไซน์เรียบหรูคลาสสิกมินิมอลสามารถสวมใส่ได้ทุกวันนะคะด้วยแนวคิดที่ว่าเครื่องประดับดีไซน์สวยเนี่ยเหมาะสำหรับเป็นของขวัญแทนใจให้คุณและคนพิเศษที่สามารถสวมใส่ได้ในทุกวันผ่านการรังสรรค์โดยช่างฝีมือมากประสบการณ์นะคะสู่เครื่องประดับดีไซน์โดดเด่นด้วยความประณีตงดงามโดยการันตีคุณภาพจากรางวัลการออกแบบยอดเยี่ยมระดับประเทศ Design Excellence Award สองพันสิบเก้า D-Mark Award เฮ้เรียกได้ว่าเป็นแบบฝันเป็นจริงมากเพราะอะไรคะคุณผู้ชม ถ้าใครที่ติดตามซอฟมาตลอดจะสังเกตเห็นว่ามีคนทักซอฟบ่อยมากว่าสายมูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้วันนี้ขออนุญาตอวดเลยแล้วกันว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันที่เราใส่เองจริงๆทั้งหมดนะคะถ้าไม่เชื่อในคลิปนี้ก็คือไปย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยเนี่ยว่าเราใส่มาตลอดจริงๆข้อต่อมาข้อต่อมาตอนแรกอะเปิดใจด้วยการที่เพื่อนอะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดก่อนตอนนั้นเพื่อนซื้อเส้นนี้มาให้ยังอยู่เลยเส้นนี้ค่ะเทพเจ้ากวนอู
อ่า อืม อ่า
ถ้าซอฟจำไม่ผิดรู้สึกว่าตอนนั้นเพื่อนซื้อให้เพราะว่าช่วยเรื่องเจอคนดีเพื่อนด
อี
บริวารดีสังคมดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงนะทุกวันนี้เราก็มีทีมงานที่น่ารักมาก
ื ม โอ้โห
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงว่ะ
อ่า
<laughs> ก็เลยไปจัดมาต่อในเส้นที่เหลือที่เห็นนี้นะคะ ซึ่งซอฟไม่ได้จัดมาคนเดียวซอฟจัดให้ชาร์ปด้วยถ้าเห็นก็คือชาร์ปก็ใส่เหมือนกันจะมีอยู่สองเส้นที่ซอฟกับชาร์ปใส่เหมือนกันเลยเหมือนคู่กันไงก็จะมีสองเส้นนี้ก็จะมีพระตรีมูรติตอนนั้นน่ะงอนกันบ่อยก็อยากจะรักกันมากขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ แล้วทุกวันนี้ก็
ก็รักกันดี
รักกันมากขึ้น
<laughs> พูดอะไรให้เป็นจังหวะให้คนเข้าใจผิดไงเธอ
มันจะได้ตลกไง มันก็ดีขึ้นไง ไม่ใช่ดีขึ้นจริงๆ
อ่าส่วนอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้ค่ะเส้นสีดำ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ใช่ค่ะช่วยเป็นด้าน protection ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเรื่องเงินทรัพย์สมบัติท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ของซอฟเส้นสีม่วงเส้นนี้องค์พระพิฆเนศค่ะแต่เป็นแบบพระพิฆเนศเวอร์ชันเรียบๆอันนี้เรียกว่าเป็นเวอร์ชันสร้อยพลอยค่ะในเกือบทุกองค์เนี่ยจะมีทั้งเวอร์ชันสร้อยพลอยกับเวอร์ชันที่จะมีเหมือนเป็นจี้เป็น
อืม
charm ของเขาด้วยสีเขียวอันนี้องค์มงกุฎพระพุทธเจ้าก็เสริมสร้างบารมีชื่อเสียงเกียรติยศคือมูหมดทุกด้านเลยนะในทุกๆเส้นขอข้ามมาเส้นที่เด็ดที่สุดที่เรารู้สึกว่าใส่แล้วเห็นผลมากๆเลยนะคะบอกก่อนว่าเป็นประสบการณ์โดยส่วนตัวและความเชื่อส่วนบุคคลนะคะองค์พระศิวลีค่ะเส้นนี้คือองค์นี้เนี่ยเขาอยู่ในหมวด
ครับ ครับ
luck แปลว่าโชคดี เป็นเทพแห่งความลาภลอย ได้โชคลาภพอเราเนี่ยได้ลองใส่เส้นนี้ปึ้ง ไม่นานหลังจากนั้นน่ะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ครอบครัวเราติดโควิด
อา
ทั้งบ้านเลย แล้วเราโชคดีมากที่เราอะทำประกันให้ที่บ้าน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่พี่สาวอะก็ได้วงเงินคุ้มครองอะคนละหนึ่งแสนและเราก็รู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้ต้องการเงินค่าประกัน
อา
แต่ปรากฏว่าที่บ้านอะเขาแบบแบ่งเงินส่วนประกันมาให้เราโดยที่เราไม่ได้ขอแก แล้วตอนนั้นฉันก็แบบ
โอ้
เงินกำลังช็อตพอดีเลยเอาง่ายๆ แล้วพอเราใส่ปึ้งใช้คำว่าอยู่ดีๆอะแม่ก็เรียกไปเจอ แล้วพ่อก็ยื่นเงินให้เลย แบบไม่มีอะไรเลยอะแล้วเราก็งงมากว่าเฮ้ยแกอะไรเนี่ยโอภาสิวลีทำงานแน่นอนเลยหรือยังไง
อา ขออนุญาตปลดมาใส่แขนตัวเองตอนนี้เลยทันไหมคะ?
มันก็เป็นจังหวะที่ดีนะ เรารู้สึกว่าการใส่กำไลศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเสริมความสบายใจ
อา
เสริมความมั่นใจ หรือบางทีเวลาเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายกับเรื่องอะไร เรามองกำไลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนมีจุดให้โฟกัสแหละ มีพลังงานบางอย่างอยู่กับเรา support เราในเป้าหมายเราอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ นี่คือเรื่องเล่าฉบับย่อ เพราะว่าถ้าเอาทุกเส้นจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเกมนะคะ แต่ปกติพี่วิวเป็นคนสายมูไหมคะ
เป็นคนที่กึ่ง ๆ ระหว่างเชื่อกับไม่เชื่อ เราจะไม่ได้เป็นแบบว่าใส่นู่นใส่นี่สายมูเยอะแยะแต่ว่าถามว่าไหว้ไหมถ้าเจอก็ยกมือไหว้ทุกอย่างนะ
ใส่นู่นใส่นี่ อ่า ไม่มีแบบกำลงกำไลอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ยังไม่เข้าวงการรอวันนี้นี่แหละ รอของ Ravipa
เออ
มันต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้นะคะ เรามีคอลเลกชันนะคะ ขอเบิกคอลเลกชันค่ะ
โอ้โฮ
เอออุ้ย packaging ใหม่สวยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีกล่องแล้วนะ
อา
ใช่ฉันซื้อตอนสมัยยังเป็นซองๆอยู่
อ่า
ทาง Ravipa เองก็มีเทพเจ้าหลายองค์มากๆเลยนะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะเสริมด้านไหน
อืม
มีตั้งแต่ความรักสุขภาพ
อืม
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ความร่ำรวย ด้านการเรียนก็มี คือมีทุกด้าน ซึ่งอย่างที่อยู่ในมือซอฟตอนนี้เนี่ย เจ้าพ่อเฮ่งเจียค่ะ
ซุนหงอคงที่เราคุ้นเคย
ใช่
ก็จะเป็นแบบว่าอุปสรรคใดขวางกั้นจักผ่านไปได้ด้วยดี
ต่อมานะคะ องค์ที่ขึ้นชื่อและก็โด่งดังมากๆ พระพิฆเนศนะคะ ก็จะเสริมด้านความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ทำไมคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าพระพิฆเนศอ่ะเป็นเทพที่ได้สายทุกด้านเลย เพราะว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งอุปสรรค คือเป็นคนที่กำจัดอุปสรรคแบบเป็นอุปสรรคของอะไรที่มันไม่ดีอ่ะปัดออกไปให้หมด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขออะไรก็ตามเราต้องขอพระพิฆเนศก่อนเพื่อให้สิ่งที่เราขอนั้นน่ะสำเร็จ
โอ้ย อ่าคืออยากจะบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นน้ำจิ้มมากๆเลย ในจักรวาล Ravipa นั้น
โอ้โหจักรวาลเลยนะ
มีมีหลายสิ่งมากมายให้ทุกท่านได้เลือกสรรนะคะ แล้วก็ได้เลือกสิ่งที่เป็นตัวเองหรือแม้แต่ซื้อเป็นของขวัญก็ดีค่ะ เพราะอย่างซอฟเองครั้งแรกที่ใส่เนี่ยก็คือเพื่อนซื้อมาให้เป็นของขวัญ
อา อา
ใช่ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ Ravipa นะคะ และเกมของพวกเราในวันนี้นะคะ ที่เชิญพี่วิวมาเนี่ยเราขอโจทย์เลยค่ะ วันนี้มากับเกมอะไรคะ
มากับเกมอะไรก็ไม่รู้ทายเทพเจ้า
โอ้
จะมีทั้งหมดสามเกม เกมที่หนึ่งจะเป็นเกมทายเงา ทุกคนพร้อมไหมกับเกมทายเงา
เรามีสิทธิ์ไม่พร้อมไหมคะ
จริงๆจริงๆไม่มีครับ ตอนนี้ก็คือโดนบังคับแล้วครับ
โอเคค่ะ งั้นพร้อมค่ะ
ขอเบิกกระดานก่อนเพราะว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ตอบพร้อมกันไม่ต้องแย่งตอบ
อ๋อ
อา
เขียนกระดานแล้วก็โชว์คำตอบได้เลย เกมทายเงาข้อมูลค่าหนึ่งคะแนนทุกคนพร้อมนะ
ครับ
โจทย์ข้อที่หนึ่งโจทย์มา
อ๋อ
เราเหมือนอ๋อ
คือปัญหาเนี่ยคือเงาดูไม่ออกไง
เฮ้ยซอฟว่าแบบซอฟเดาออกแต่แค่แบบเราอยากรู้ว่าต้องตอบแค่ชื่อเทพ
ไม่ต้องตอบไม่ต้องใช่ตอบแค่ชื่อเทพ
เอาไม่ต้องตอบรุ่นตอบ
ไม่ต้องตอบ
โอ้
ปางอะไรอย่างงี้
ไม่ต้อง
คือในขณะที่ฝั่งนี้ยังเดาไม่ออกว่าเป็นใครซอฟคือไปรุ่นแล้วอะพลังแห่งการมูคือโหดจริงๆ
ซอฟเธอจะเก่งไปนะ
เออ เรามีคำถามว่าปกติแล้วชื่อเทพแต่ละท่านก็จะมีการสะกดคำที่เราไม่คุ้นชินในชีวิตประจำวันนะคะ
อ่า
ถ้าหากเขียนสะกดผิดขออภัยมาณที่นี้
อ่า
ครับ
นะคะ
โอเค
พร้อมค่ะ
ทุกคนคำตอบพร้อมนะเปิดพร้อมกันนะสามสองหนึ่งเปิด
เจเดน
เหมือนกันหมดเลยนี่
อ่
อ้าว
เอ๊ะ
า
ทำไมพี่วิวถึงคิดว่าเงานี้เป็นพระพิฆเนศคะ
เพราะดูแล้วข้างๆเหมือนมีหูช้างอยู่ซึ่งตอนแรกอะสับสนว่าหรือนั่นคือหน้าข้างๆของหน้าพระพรหมทั้งสี่
อ๋อ โอ้ เขาลึกซึ้งกว่าเรา
เออ
ก็เลยแบบ
อีกแล้วชาร์ปล่ะ
เราเราแอบเห็นแง่งขาวๆแง่งขาวๆตรงตรงตรงที่เงาอะครับ
อ่า
เอ้ยเหมือนกันเลยเรามองไว้ว่าเป็น
เราเราเดาว่าตรงนั้นน่าจะเป็นงา
งา
มาดูคำตอบกันดีกว่า
ค่ะ
คำตอบนะสามสองหนึ่ง
ครับ
ถูกต้อง
โอ้ยงาจริงด้วย
โอ้ยเป็นงาจริงด้วย
อ๋อเป็นงาจริงด้วย
แต่ว่าหูช้างก็คือใช่อย่างที่พี่
อ่า
อ่
วิว
ชัดเจน
คาดการเลยนะคะองค์พระพิฆเนศนะคะก็ต้องบอกเป็น
า
ครับ
องค์ที่ได้รับความนิยมแพร่หลายจริงๆและอยากจะวก
ครับ
อืม
กลับเข้าเรื่องนิดนึงเหมือนลูกค้าจ้างแต่เราชอบโดยประทับใจโดยส่วนตัวนะคะนั่นก็คือว่าคือคนส่วนใหญ่จะมูองค์พระพิฆเนศใช่ไหมคะ
ครับ
ใช
แต่ Ravipa เนี่ยมีอีกจี้หนึ่งที่มาคู่กันคือหนู
่ มุสิกะ
มูสิกะ
อ๋อมึง
ใช่เขาเชื่อว่าการที่เราใส่หนูมูสิกะไปด้วยจะช่วยทำให้คำขอของเราเป็นจริงได้เร็วขึ้นเหมือนมีคนช่วยนำสารไปให้พระพิฆเนศ
อ่า อืม ใช่เพราะว่ามุสิกะก็คือพาหนะของพระพิฆเนศ
อ๋อดังนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังใส่
อืม
Ravipa สายองค์พระพิฆเนศเนี่ยรับหนูมูสิกะไปด้วยเลย
ไม่ ไม่มีไม่ได้นะ
ว่า ว่าแล้วเราก็อยากได้หนูเลยนะคือแบบคือแบบเอาละค่ะข้อนี้ได้ไปคนละหนึ่งคะแนน
ข้อต่อมาโจทย์มา
โอ้
โอ้
เฮ้ยก็ไม่ยากเปล่า
คือตอนนี้สิ่งที่ทำลายเราได้คือจินตนาการเรานี่แหละ
ทุกคนดูมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
ก็เห็นบ่อยนะเห็นตั้งแต่เด็กเลย
ใช่เห็นบ่อยเห็นบ่อยพร้อมค่ะ
อืม พร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเปิด
เจเดน
เจน
โอ้ตอบเหมือนกันอีกแล้ว
เจ้าแม่กวนอิมค่ะเหมือนกันปะ
อ่
ใช่
เออ
า
เปิดเฉลยดีกว่า โอเคสามสองหนึ่งถูก
<laughs>
เย
ต้อง
เย้
้
พี่วิวมีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมไหมคะ
จริงๆแล้วเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยหลังๆจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าอยากให้เรียกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมมากกว่า
อ๋อ
แต่ว่าส่วนตัวเราว่าเรียกได้ทั้งคู่แหละเพราะว่าเจ้าแม่ก็คือหมายถึงผู้ที่แบบศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยก็ไม่ยากไม่กล้าพูดอะว่า
นี่มันข้อสองอะ
เออจริงข้อนี้พวกเราก็ได้กันไปคนละหนึ่งคะแน
เอ
น
ข้อต่อมาโจทย์มา
อ๋อ
อ๋อ
ฉันก็เพิ่งขายเมื่อกี้เองนี่นามันเป็นบังเอิญหรือเปล่า
ใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
เธอจะบอกว่าเป็นรักวัดแจ้งอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นญาติกันหรือเปล่า
มาพร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเปิด
ทาง
ท้าวเวสสุวรรณ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
ว่าแต่แว็บแรกอะเอาจริงๆถ้าเกิดแบบว่าไม่นับสายมูเลยแล้วเปิดมาแค่เงาอะเราก็แอบคิดถึงยักษ์วัดแจ้งอย่างที่เราพูดจริงๆ
ดูเฉลยก่อนดีกว่าว่าใช่หรือเปล่า สามสองหนึ่งท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
คือ
แต่ถ้าจับเขาเหมือนยักษ์วัดแจ้งเหมือนกันนะคะ
คือจริงๆไม่แปลกที่ซอฟจะมองเป็นยักษ์วัดแจ้งเพราะว่าหน้าตาท่าทางเขาคล้ายกันมากเนื่องจากว่ายักษ์วัดแจ้งคือทศกัณฐ์ใช่ไหมทศกัณฐ์เป็นน้องชายของท้าวเวสสุวรรณ
อืม โอ้
อืมเป็นน้องคนละแม่
โหข้อนี้ได้คนละหนึ่งคะแนนนะคะ
อืม เอ
โอเคต่อมาข้อที่สี่โจทย์มา
เอาละเขาหลอกเราว่ามันง่ายคือตอนนี้ประเด็นคือมันชุดจีนอีกแล้วเราสามารถเอาหน้าเข้าไปแทนได้ทุกองค์เลยอะ
โอ้ เอ๊ะมันต้องมีข้อยากบ้างสิ
เนี่ยอันนี้ยากจริง
เรามีในใจอยู่สององค์เอางี้ดีกว่าแต่ว่าเราเลือกตอบไปแล้วองค์แรกชอบเขียนยัง
เขียนเขียนมาแล้ว
อ๋อเหรอเขียนแล้วเหมือนกันค่ะพร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเปิด
เด่น
อ่า
โอ้
โอ้ทำไมเขาตอบเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย ใช่สิ่งเงี้ย
เฮ้ย
ไม่คือถ้าเป็นกวนอูอะต้องเป็นง้าว
ใช่
ใช่
ที่เราเลือกไฉสิงเอียะเราก็คือมั่นใจว่าผิดมากเพราะไฉสิงเอียะจริงๆต้องเป็นแบบหมวกแบบขุนนางอะไรอย่างเงี้ย
หรือจริงๆมันเป็นเงาที่เป็นองศาที่แบบเอ๊ะหมุนพอดี
อ๋อถือถือง้าวเบี้ยวกำลังจะแทงเออ
มาดูเฉลยสามสองหนึ่งเฉลย
โอ้
โอ้
ย
ยเย่เรา
เจ้าด้ายแดง
อ๋อมีพระจันทร์อยู่บนหัว
มองไม่ออกเลยสำหรับเทพเจ้าด้ายแดงนะคะ Ravipa เองเขาก็จะมีคอลเลกชันที่เป็นเส้นเทพเจ้าด้ายแดงเหมือนกันนะคะ
อ่
ครับ
แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ
า อันนี้ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
เย่เหล่านี่คือเหล่าแล้วคนแก่คือคนแก่คนนี้คนแก่แห่งพระจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบนั่งอยู่กลางแสงจันทร์แล้วก็เปิดหนังสือคอยบอกคนว่าอ่าคนนี้กับคนนี้เธอเป็นเนื้อคู่กัน
โอ้
ตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสำหรับใครนะคะที่แบบอยากจะเสริมทางด้านความรักเจอเนื้อคู่รักแท้นะคะเทพเจ้าด้ายแดงนะคะสวมใส่ไว้สักเส้นคุณอาจจะเจอคนที่ใช่
อืม อ่า โอ้โห
อยากใส่เลย ใส่ด้วยกันไงเราได้รักกันมากขึ้นไงคะไม่ดีเหรอนี่ไง
อ๋อ
และข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลยค่ะ
นึกไม่ถึงจริง
ยากจริงยากจริง
แฮ่ๆทีมงานรู้สึกชนะ
โอ้โห
ข้อต่อมาจะเป็นข้อสุดท้ายของการทายเงาข้อสุดท้ายจะไม่ใช่เทพธรรมดา
เทพเจ้าก็ไม่ธรรมดาอยู่จริงๆมีเทพไม่ธรรมดาอีกเหรอคะเนี่ย
สามสองหนึ่งโจทย์ เป็นสัตว์เทพ
มีอยู่สองตัวนะที่หน้าเหมือนกันเนี่ย
ๆอ๋อ
ม้านิลมังกร
<laughs> กำลังจะตอบอย่างนั้นเลย
ไม่มั่นใจมาก
องค์นี้ก่อน
มากเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย
อ่ะพร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเปิด นั่นไงคำตอบไม่เหมือนกัน
เราปีเสียเดี๋ยวโอกิเลนแน่เลยอ่ะ
คือมันเหมือนกันไงปีเสียกับกิเลนอะถ้าดูแบบแต่เงาอะคือเราเห็นเขา
ก็เหมือนกิเลนนะ
เพราะกิเลนมีเขา
ใช่
แต่เราจะไม่อธิบายเยอะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราถูกเดี๋ยวพูดเยอะแล้วแบบผิดนี่คือแบบเสียเลยนะ
มาดูคำตอบกัน
เอามา
มาวะปีเสียใช่
สามสองหนึ่งเฉลย
เอ๊โอ้โห แล้วเขากิเลนเวอร์ชัน advance มาด้วยนะ
และคะแนนในตอนนี้นะคะสำหรับเกมแรกผ่านมาเนี่ยพี่วิวกับพี่ชาร์ปนะคะได้ไปคนละสี่คะแน
เ
เย
น
อ
ส่วนซอฟตามมาติดๆนะคะอยู่ที่สามคะแนนค่ะ
้
เออลืมบอกไปว่าเกมนี้ผู้ชนะจะมีของรางวัลให้ด้วย
เรามีศักดิ์ศรีเราพี่พาเป็นเดิมพันเลยนะ
แล้วเราก็อยากได้เพิ่มด้วย
แล้วเราก็ยังไม่มีแล้วเราอยากได้ด้วย
ต่อมาเกมที่สองจะเป็นเกมคุณสมบัติเกมนี้แย่งตบไม่ได้ห้ามว่าจะตบตอนไหนคุณสมบัติจะมีทั้งหมดห้าคุณสมบัติคะแนนเต็มห้าคะแนนถ้าเกิดตอบได้ตั้งแต่คุณสมบัติแรกก็ได้ห้าคะแนนเลย
อ่า
ฉะนั้นจะตอบตั้งแต่คุณสมบัติไหนก็ได้แย่งตบข้อที่หนึ่งคุณสมบัติที่หนึ่งมีต้นกำเนิดความเชื่ออยู่ที่ประเทศอินเดีย
โอ้โห ข้ามไปข้อสองเลย
อินเดียเนี่ยเทพเจ้ากี่องค์ก่อนถามก่อนที่อินเดีย
มีเทพทุกอย่างตั้งแต่เทพฟ้าเทพน้ำเทพใบไม้ยันเทพต้นกะเพรา
แต่ว่ามันได้คนละสิทธิ์เลยใช่ไหม
งั้นเปิดคุณสมบัติที่สองมีศาสตราวุธมากมาย
โอ้โห
ศาสตราวุธคืออาวุธไหมคะ
อาวุธค่ะ
ต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะคะว่าในการที่เรา discuss กันเราอาจจะใช้ศัพท์แสงที่ดูธรรมดามากๆขออภัยหากว่าเราใช้กิริยาวาจาหรือคำสรรพนามใดๆที่ไม่เหมาะสมกับองค์เทพแต่ละองค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่มีเจตนาที่ไม่ดีนะคะ
อ่าเฮ้ยชาร์ปกับซอฟอย่าไปยอมเขาเดาๆไปเลย
แขกที่ไม่ มันคนละสิทธิ์เดียวเองนะพี่
ศักดิ์ศรีเจ้าของช่อง
ไม่เหลือแล้วค่ะขอขอเปิดที่สามดีกว่าค่ะ
คุณสมบัติที่สามมีการอวตารรวมกันของเทพหลายองค์
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ปกติแล้วอ่ะฮินดูเขาจะมีแบบว่าการ mix กันของเทพค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขามีความเชื่อหลายนิกายหลายสายแล้วบางคนก็อยากเชื่อหลายนิกายแต่ว่าถ้าพูดถึงการรวมตัวกันของเทพเจ้าหลายองค์ที่ดังที่สุดแต่เชื่อว่าคนไทยน่าจะรู้จักแค่องค์เดียวเนี่ยก็คือพระตรีมูรติ
ครับ
พระตรีมูรติเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอ้ ยสุดยอดเลยค่ะพี่วิว
โอ้ยเก่งจังเลย
ลุ้นมากกลัวอธิบายเยอะแล้วผิด
เชื่อกันว่าเชี่ยวชาญเรื่องความรัก
จริงๆแล้วพระตรีมูรติเนี่ยก็คือการรวมตัวกันของเทพผู้ยิ่งใหญ่ของฮินดูสามองค์เป็นองค์เดียวเลยก็คือพระศิวะ
อ่า ค่ะ
พระนารายณ์แล้วก็พระพรหม
อืม
ดังนั้นผู้สร้างผู้ปกป้องผู้ทำลายรวมเป็นหนึ่ง
โอ้โหก็คือเหมือนครบวัฏจักรเลยนะคะใช่ปะ
ใช่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ซึ่งจริงๆแล้วพระตรีมูรติอะค่ะท่านทำงานด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับเราเรามองว่าท่านก็คือในเมื่อเป็นเทพสูงสุดอ่ะมันก็ทุกด้านแหละแต่อยากขออะไรก็ขอ
อืม
แล้วข้อนี้พี่บิวก็ได้ไปสามคะแนน
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย
โอ้ได้เยอะมาก
ข้อต่อมาคุณสมบัติที่หนึ่งเทพเจ้าจากความเชื่อประเทศ
อืม
กะแล้วว่าต้องมาไม้นี้
จีน
เยอะเยอะพอกับอินเดียเมื่อกี้
ใช่
ลองไหม
ไม่ลองค่ะ
ไปต่อเนาะนิยมกราบไหว้ด้วยขนมหวานหลากสี
พี่วิวอีกแล้วพี่วิวอีกแล้ว
เราคิดว่าเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอียที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปตอนนั่นแหละเพราะว่ามันคือช่วงตรุษจีนที่ต้องไปไหว้ตอนแบบใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วก็เอาขนมมาเยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช
ใช่ใช่
ๆใช่เราจะจำได้เพราะว่าเราชอบกินของไหว้ไฉสิงเอียชอบขนมหวานมากแต่ว่าเขาจะไหว้กันตอนแบบใกล้ๆเที่ยงคืนถือว่ารับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเข้าบ้าน
่ จริงเหรอคะ อ๋อที่เขาต้องมาเปิดกระเป๋าตังค์กันใช่ไหม
อ่ะอารมณ์นั้น
อ่ะมาดูคำตอบกันเทพเจ้าชัยสิงเอียะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้ สุดยอด
แม่เราจะด่าเราไหมเนี่ยเราไหว้ทุกปีเลย
พี่วิวได้อีกสี่คะแนนโอ้โหตอนนี้นะคะ พี่วิวมีสิบเอ็ดคะแนนนะคะชาร์ปมีสี่คะแนนแล้วซอฟยังอยู่ที่สามคะแนนเหมือนเดิม
ตามไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ข้อต่อมาจะเป็นข้อสุดท้ายของเกมคุณสมบัติคุณสมบัติที่หนึ่งเป็นบุตรคนที่สาม
โอ้ยยากนะเนี่ย
อันนี้เราไม่รู้แล้วอ่ะ
ตอนแรกเราบ่นเขาที่เขาบอกว่าเป็นเทพอินเดียกับเป็นเทพจีนแต่พอเขาไม่ให้เนี่ย
มันเคว้งเลยเนาะ
เคว้งหนักเลย
ไปต่อนะเทพพิทักษ์ประตูสวรรค์
ไม่มั่นใจแต่ลองตอบได้ไหมอะ
เฮ้ยซอฟรู้ได้ไงอ่ะ
ตอบไหมสอบสี่คะแนน
ลองแล้วกันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วค่ะ นาจา
ทำไมถึงตอบเทพนาจา
ก็คือเทพนาจาเนี่ยเขาจะคอยแบบปกป้องจัดการมารผจญอะไรอย่างเงี้ยพอพอเรานึกถึงคำว่ามารผจญก็เหมือนกับว่านาจาเองเนี่ยเขาก็จะมีการแบบเหมือนพิทักษ์ประตูสวรรค์หรือเปล่า
เทพนาจา
ปัดเป่ามารผจญค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อย่างเก่งสุดยอด
ถูกได้ไงอีกสมองฉันยังมีอยากอยู่ อ๋อเป็นเทพแห่งชัยชนะโอ้ถ้าเกิดมาถึงอันนี้เราอาจจะตอบไม่ไม่นึกถึงนาจาแล้ว
อ่า
โอเคโอ้ซอฟพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะ
ตอนนี้ซอฟนำทัพแล้วนะคะเป็นเจ็ดคะแนนค่ะ
เอ
แต่ยังสู้พี่วิวไม่ได้พี่วิวอยู่ที่สิบเอ็ดนะคะตอนนี้ทัพไปอยู่สี่
เกมต่อมาจะเป็นเกมตอบคำถามมูลค่าข้อละสองคะแนน
โอ้ย
โอ้ย
ทุกคนจะมีโอกาสตอบแล้วก็โชว์ป้ายเหมือนเดิมเลย
ตอนนี้ถ้าเราอยากจะชนะพี่วิวอะเราตอบถูกไม่พอเราต้องหวังให้พี่วิวตอบผิดซึ่งเป็นไปได้ยาก
คำถามข้อที่หนึ่งทุกคนพร้อมไหม
พร้อมก็ได้นะ
วันคเนศจตุรถีหมายถึงวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพิฆเนศอย่างไร
นึกว่าจะถามว่าเกี่ยวกับเทพเจ้าองค์ไหนก็จะตอบพิฆเนศเพราะมีคำว่าเนตรเหมือนกันโอ้ยคำถามเขายากเหมือนกันนะ
พี่วิวเขียนไปแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่วิวเขียนใส่คนแรกเลย
เป็นวันที่เพิ่งผ่านไปเลยสดๆ
ใช่มันอยู่ในเดือนนี้
เราขอตอบแบบเด็กน้อยนะ
ต้องเดาแล้วล่ะ
ใช้ความมู
ใช่ค่ะใช้ความ พร้อมค่ะ
มาพร้อมนะ
ไม่รู้จะตอบอะไรจริง
สามสองหนึ่งเปิด
เชื่อว่าเหมือนกันหรือเปล่า
ตอบเหมือนกันเลย
วันเกิดท่านค่ะ
ค่ะ
ฟังเฉลยเลยไหม
ฟังค่ะ
สามสองหนึ่งคำตอบ ถูกต้อง
โอ้ ย เชื่อกันว่าเป็นวันที่พระองค์จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เพื่ออวยพรแก่สาวก
อ่า
อ่า
โอเคทุกคนได้ไปคนละสองคะแนน
เอ
ข้อต่อมาคำถามเทพีแห่งแผ่นดินที่ปรากฏในตำนานของศาสนาพุทธฮินดูและพราหมณ์คือเทพองค์ใด
พุทธฮินดูและพราหมณ์เลยเหรอ พี่วิวเขียนอีกแล้ว
เขียนอีกแล้วเหรอ ทำไม
เราอาจจะวาดรูปเล่นอยู่ก็ได้เป็นสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆข้อนี้ง่ายเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินชื่อแน่ๆทุกคนแบบทุกคนเลยแต่อาจจะแค่แบบแว็บแรกไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้เพราะว่าแว็บแรกเราก็แบงค์ไปแป๊บหนึ่ง
ฮะ จริงเหรอ
จริงเชื่อเถอะพูด
เอ๊ะเรานึกถึงองค์หนึ่ง
ชื่อแปลตรงๆเลย
อ่านี่ทุกคนตอบหมดแล้วเนาะ
เขียนยัง
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนแล้วค่ะ
สามสองหนึ่งเปิด
เย่
เฮ้ยตอบเหมือนกันอีกแล้วอ่ะ
เหมือนกันปะ
โอเค
มาดูกันว่าทีมงานจะชนะไหมสามสองหนึ่งคำตอบ ถูกต้อง
เย้ พระแม่ธรณี
ก็เราจะคุ้นกันที่สุดก็คือพระแม่ธรณีบีบมวยผมตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใช่มันคือพุทธประวัติที่เราเรียนกันตอนมัธยม
โอ้ยลืมหมดแล้วค่ะ
เรายังเด็กอยู่ไงเราเพิ่งเรียนไปเราเลยจำได้
ทุกคนได้ไปคนละสองคะแนนอีกแล้ว
เย้
ข้อต่อมาโจทย์มาพยางค์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคำที่มักถูกเอ่ยขึ้นในการสวดมนต์ทุกบทของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือคำว่าอะไร
What?
ถ้าวาดรูปสัญลักษณ์ได้ก็
ใช่แน่เลยอ่ะพอน้องพูดน่าจะใช่เพราะคำแรกเราก็นึกถึงคำนั้นเพราะเพราะว่าเป็นค่อนข้าง
คำนั้นแหละ
popular ใช่ไหมคะ
popular มากๆ
อ่ะมาดู choice ก่อนเผื่อมันไม่อยู่ในหัวซอฟ
เราจะเขียนตอบคนแรกเลยก็ได้อุ้ยกลัวมั่นใจเกินไปเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะหรือหรือจะไม่อยากได้ choice ก็ได้นะ
เราอยากวาดสัญลักษณ์ได้แต่เราทำไม่ได้
ใช่เราก็อยากวาดสัญลักษณ์ได้แต่เราทำไม่ได้
แต่กลัววาดผิดไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวความหมายมันปิด
ใช่
อ่ะ choice ที่หนึ่ง
เขาเขียนกันเสร็จหมดแล้ว
เขาเขียนกันเสร็จหมดแล้ว
เฮ้ยแต่อยากดู choice อ่ะอยากดู choice อ่ะ
ถ้าดู choice ก็จะ
ไม่ต้องเบิกแล้วมั้งเนี่ย
เออไม่ต้อง choice ไหม
เขาเขียนกันเสร็จหมดแล้ว
ไม่ต้องเบิก choice แล้วครับไม่ทันแล้ว
เอ้า
เขาเขียนกันเสร็จหมดแล้ว
เขาเขียนกันเสร็จหมดแล้ว
เฮ้ยแต่อยากดู choice อ่ะอยากดู choice อ่ะ
ไม่ต้องเบิก choice แล้วครับไม่ทันแล้ว
เอ้า เราไม่มั่นใจอ่ะเราเขียนสัญลักษณ์อ่ะเพราะเราจำเป็นภาพอ่ะ
อ่ะก็ก็อาจจะถูกก็ได้
ชาร์ป advance ว่ะไม่ตอบภาษาไทยนะตอบภาษาฮินดู
เออ
แล้วไม่รู้ว่าเขียนถูกด้วยไหมนะ มันเป็น shape ประมาณเนี้ย
อ่ะสามสองหนึ่งเปิดคำตอบ
เจเนน ชาวอ่านออกเสียงถูกปะ
ไม่รู้
อ๋อแต่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์นี้เห็นสัญลักษณ์นี้ที่ไหน
มันเป็นเราเห็นสติกเกอร์แบบนี้บ่อยๆมากๆ
อ่า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ชอบความจำเป็นภาพแล้วสามารถเขียนภาษาที่ตัวเองไม่เข้าใจออกมาได้อะ
ใช่ไหม
อ่ะโอเคงั้นเฉลยแล้วกันคำตอบก็คือถูกต้อง
อ่า
ของชาร์ปมันหน้าตาแบบนี้
ใช
อ๋อ
่
อ่า
แต่เรา
แต่ว่าชาร์ปนึกถึงสิ่งเดียวกัน
เออใช่อันนี้แหละได้ไหมอ่ะ
จะให้ครึ่งคะแนนดีไหมเนี่ย
ครึ่งคะแนนนี่ก็ว่าเอ้า
อ่ะถือว่าให้แล้วกันคนละสองคะแนน
เอ๊
เย้
คำว่าอมเป็นภาษาอะไรเหรอคะ
ใช่ คำว่าโอมเป็นคำย่อมาจากสามคำคือคำว่าอะคำว่าอุแล้วก็คำว่ามะอะน่าจะหมายถึงพระศิวะอุน่าจะหมายถึงพระวิษณุมะน่าจะหมายถึงพรหมะก็คือเทพสามองค์ที่สูงที่สุดก็คือหมายถึงตรีมูรตินั่นแหละ
โอมจงเงย
อมจงเงยและคะแนนของพวกเราในตอนนี้นะคะพี่วิวเนี่ยนำเร็วเลยค่ะคุณผู้ชมคะมีอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนน ซอฟตามมาติดๆอยู่ที่สิบสามคะแนนนะคะและชาร์ปก็ตามมาติดๆด้วยเช่นกันอยู่ที่สิบคะแนนค่ะ
เย้
ไม่มีใครหยุดพี่วิวได้แล้ว
ขังเขาไม่ได้จริงๆเลยคนคนนี้
จริงถูกต้อง
ข้อต่อมาข้อนี้จะมาในฝั่งของจีนมั่งคำถามมีอยู่ว่าฮั่นโซ่ถิงโหหรือที่คนไทยรู้จักกันว่าฮั่นสือแต่งเฮาคือบรรดาศักดิ์ที่กวนอู่ได้รับการแต่งตั้งจากใคร ข้อนี้มี choice ให้ choice ที่หนึ่งเล่าปี่ ช้อยที่สองโจโฉ ช้อยที่สามขงเบ้ง ช้อยที่สี่เว่ยหลาง
ประเด็นก็คือสามก๊กเนี่ยศัพท์เยอะมาก แล้วทุกคนก็คือมีชื่อจริงชื่อรองชื่อที่เปลี่ยนตอนมีบุตรบุญธรรมพ่อบุญธรรมชื่อที่ได้รับบรรดาศักดิ์
ซึ่งพี่วิวเขียนไปแล้วนะครับ
ไม่เราเขียนจากช้อยคือเรามีในใจอยู่คนหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเขาแต่งตั้งหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าเขา love กวนอูมาก
อืม
ยากจังเลย
มาเปิดคำตอบดีกว่าสาม สอง หนึ่งเปิด
เจนเจน
เอาหายแล้ว
โจโฉ
ผมเร่งฟังด้วย
เฮ้ย
อ่ะมาดูเฉลยกันดีกว่าคำตอบก็คือ
รับไม่ได้
สาม สอง หนึ่งเฉลยโจโฉ
เย้
จริงๆแล้วมันจะมีช่วงที่ทัพเล่าปี่ครับถูกทัพโจโฉตีแล้วแตกซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบจูล่งเขามีวีรกรรมที่แบบพาฝ่าทัพ
ฝ่าทัพรับอาเต๋า
ใช่ครับมันก็น่าจะเป็นช่วงที่แบบกวนอูแบบพัดกับเล่าปี่แล้วโจโฉก็แบบออกอุบายล่อกวนอูออกจากเมืองมาแล้วก็จับกวนอูไว้ตอนนั้นเขาพยายามซื้อใจด้วยการแบบให้แต่งตั้งตำแหน่งให้
สำหรับข้อนี้นะคะก็จะมีพี่วิวกับซอฟนะคะได้ไปคนละสองคะแน
เย
น
้
ข้อต่อมาคำถามมีอยู่ว่าสัตว์เทพที่ไม่มีรูทวาร จึงสามารถกักเก็บเงินทองไม่ให้รั่วไหลได้ชื่อว่าอะไร
มาแล้วที่ฉันตอบไป
อ้าวรู้หมดเลย
รู้แล้วล่ะ
นี่มันของฝากนักมูของแท้
ใช่ เปิดเลยได้ไหมคะ
อ่ะเปิดเลยมาเปิดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้
ปีเสียค่ะ
อ่ะทำไมถึงเป็นปีเสียล่ะ
ก็ปีเสียเป็นสัตว์ในตำนานใช้คำ
ที่สามารถกักเก็บเงินทองไม่ให้รั่วไหลได้เพราะไม่มีรูทวาร
ได้ ใช่เพราะไม่มีรูทวารแล้วก็มีปากที่กว้างเปรียบเสมือนกับว่ากินเงินกินทองเข้าไปแล้วไม่ถ่ายออกเก็บไว้ได้เรื่อยๆเลยเงินไม่รั่วไหล
ได้เลย
คำตอบ ถูกต้อง
เย้
ข้อต่อมาจะเป็นข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่ทีมงานคิดกันว่ายากสุดยอดแน่นอน
เฮ้ยทีมงานทำมืออย่างเงี้ยยาก
โอ้โห
ข้อสุดท้ายมีอยู่ว่ามีตำนานกล่าวว่าพระนารายณ์ได้อวตารมาปราบกลียุคในโลกมนุษย์และโลกสวรรค์อยู่สิบครั้งหรือที่เรียกว่านารายณ์สิบปางคำถามมีอยู่ว่าปางที่พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพราหมณ์แคระหรือพราหมณ์หลังค่อมที่มีฤทธิเดชมากเพื่อทรมานอสูรพลีเรียกว่าอะไรและแปลงเป็นใคร
เรารู้แต่เราลืม
มีช้อยไหมคะ
อ่ะรู้แล้ว
ช้อยนะช้อยที่หนึ่งปางมัตสยาสองปางนรสิงห์สามพระรามช้อยที่สี่ปางวามนะ
แบงค์มากเลยอะตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องสอบที่แบบไม่เข้าใจสักช้อย
คืออสูรพลีเนี่ยเป็นอสูรที่มีพลังเยอะมากๆแล้วเหมือนกับว่ายึดไปได้ทั้งโลกแล้วอะมั่นใจว่าฉันอาละวาดยึดนู่นยึดนี่โลกทั้งสามเป็นของฉันประเด็นคืออสูรพลีเป็นอสูรที่เคารพนับถือพราหมณ์มากพระนารายณ์ก็เลยแปลงร่างไปเป็นพราหมณ์แคระแล้วก็เป็นแบบพราหมณ์ตัวจิ๋วๆอะไปถึงเขาก็บอกว่าอ่าข้าขออะไรหน่อยได้ไหมทำบุญได้ไหมพลีซึ่งแบบยึดมาทั้งโลกแล้วก็บอกว่าทำบุญได้ได้ได้อยากได้อะไรขอมาสิพระนารายณ์ก็เลยบอกว่าขอที่ดินพอทำกินเล็กๆน้อยๆได้ไหมแค่เนี่ยเดินไปสามก้าวเนี่ยได้ป่ะ นี่ก็บอกว่าอุ้ยขาสั้นเดินนะแขนเนี่ยวงเล็กๆเอาไปเถอะพระนารายณ์ก็กลายร่างกลับเป็นแบบตัวใหญ่เบิ้มอะแล้วก็ก้าวก้าวที่หนึ่งโลกมนุษย์ก้าวที่สองสวรรค์ก้าวที่สามก็คือกำลังจะเหยียบโลกบาดาลซึ่งพลีก็คือถ้าเหยียบก้าวที่สามก็คือไม่มีที่อยู่แล้วอะมันหมดแล้วสามโลกพลีก็เลยแบบว่าเหมือนแบบเหลือที่ไว้ให้ฉันอยู่นิดนึงได้ไหมอะไรอย่างนี้
อ่า โอ้ไม่รู้จะเขียนตอบอะไรเลย
อันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริงถ้าเกิดไม่รู้ก็คือไม่รู้
ยากมาก ไม่รู้ก็คือใช่ซึ่งซอฟไม่รู้
แต่แต่ถ้าถอดรากศัพท์ได้ไม่ยาก
เรายอมชัดเห็นยัง
เขียน
มาพร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเปิด
จริงเราไม่เขียนด้วยเราร้องไห้
เฮ้ยซอฟตอบเป็น choice หน่อยก็ดี
อ่ะช้อยช้อย
ซอฟอย่าลอกนะเลยลอกลอก
เอ้ยแต่เราตั้งใจตอบสี่อยู่แล้วตอนแรก
อ่าโอเคโอเค
ทำไมซอฟซาถึงตอบสี่
คือรู้สึกว่ามัตสยาฟังดูแล้วเหมือนอยู่ในน้ำ
มัจฉาอะไรเงี้ย
ฟังนรสิงห์ดูแล้วเป็นสัตว์แปลงกายดูเป็นสัตว์สี่เท้าไม่น่าใช่อะไรเงี้ยแล้วก็พระรามน่าจะไม่ใช่มั้งแล้วก็ฟังสุดท้ายก็รู้สึกว่าดูมีการแปลงกายอะไรบางอย่างไม่รู้แค่ feeling จากคำอ่ะอย่าถามเหตุผลมากกว่านี้ฉันไม่ใช่พี่วิวพอวิว
เออเราเราก็เราก็รู้สึกเหมือนกัน
ถามพี่วิวดีกว่าทำไมพี่วิวถึงตอบปางวนามะครับ
เพราะว่าพราหมณ์ที่พระนารายณ์แปลงร่างไปคือพราหมณ์ชื่อว่าพราหมณ์วามนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวามนาวตารประมาณนี้ในขณะที่มัสยาซอพูดถูกแล้วคือตอนที่พระนารายณ์แปลงร่างเป็นปลา
อ่ะโอเคมาดูเฉลยดีกว่าเฉลยเป็นคำตอบที่ยากสุดยอดแน่นอน
ใช่แหละ
อุ้ย
โอ้เรารู้แต่เราลืม
เรายอม
เขียน
เฉลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มะนาวตาล
และสรุปคะแนนของเกมอะไรก็ไม่รู้ของเราในวันนี้นะคะที่สามชาร์จนะคะสิบสี่คะแนนที่สองนะคะเป็นซอฟค่ะสิบเก้าคะแนนและอันดับหนึ่งที่เป็นผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่พี่วิวยี่สิบสามคะแนนค่ะ
ยอมรับเลย
คารวะนะคะเฮ้ยแต่วันนี้ก็ถือว่าสูสีอยู่
ใช่เฮ้ยถือว่าตอบได้เยอะมากเลยนะ
พี่วิวข้อมูลแน่นมากจริงๆค่ะ
ครับจริง
เอาล่ะเบิกของรางวัลของรางวัลสำหรับผู้ชนะใน
โอ้
อี พีนี้
ยให้เราหรอขอบคุณค่ะ
ให้มอบให้มอบ
อันไหนอ่ะโอ้ให้มอบขอแสดงความยินดีกับพี่วิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่วิวลองแกะดูเลยก็ได้ซอฟอยากรู้ได้อะไรอ่ะแกนเจน
แล้วเราต้องทายต่อด้วยไหมว่าลักษณะแบบนี้คือเทพองค์ไหน
โอ้สวยมาก
องค์พระพิฆเนศที่ได้รับการปลุกเสกแล้วเรียบร้อยด้วย
โอ้ย
โอ้ย
สวยมากนี่ก็เป็นสินค้าจาก Ravipa เหมือนกันเหรอคะ
ใช่
หรูหรา
เลอค่ามาก
อันนี้คือขนาดกลางที่เราเรียกอาจจะมีขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ไปเลย
โอ้ยินดีด้วยค่ะพี่วิวค่ะ
ยินดีด้วย
ขอบคุณ
ขอให้พี่วิวนะคะประสบความสำเร็จนะคะขอให้อย่างที่พี่วิวบอกเลยว่ามีพระพิฆเนศเนี่ยก็เหมือนแบบครอบทุกด้าน
ครอบจักรวาล
อ่า
ได้ครอบจริงๆ
สวยมากขอสัมผัสด้วยได้ไหมคะอุ้ยแต่สวยเลยนะเนี่ยจริงอะเรา
ของอลังการอลังการมาก
สวยมาก
โอ้ยมี detail ด้านหลังด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่คือ detail เยอะมาก
เนี่ยเป็นแบบนูนนูนต่ำสวยงามจริงๆ
จริง เซึ่งสำหรับใครที่อยากจะพกหน้าตาองค์ท่านแบบนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นกำไลสร้อยข้อมือแบบที่ซอฟโชว์ไปเมื่อตอนต้นว่าปางนี้เหมือนกันเลยแต่ยอดไซส์กิ้วๆมาอยู่บนกำไลข้อมือนะคะ
อืม
ครับ
โอ้สวยมากเลยอ่ะเรา
ขอบคุณค่ะ
love กับการที่ของรางวัลเหมาะกับแขกรับเชิญของเรา
<laughs>
แล้วก็เป็นของจาก Ravipa ด้วยนะคะ
จริง
ค่ะ
พี่วิวอยากกล่าวอะไรกับการเป็นผู้ชนะในวันนี้ไหมคะ
ก็จริงๆขอบคุณมากๆที่วันนี้ชวนมาเล่นสนุกรู้สึกว่าแบบว่ามีการทายแล้วก็มีการต่อสู้กับจินตนาการของตัวเองระดับหนึ่ง
<laughs> คือพี่วิวเนี่ยเล่นกันทั้งเกมไม่ได้สู้กับพวกเราเลยครับ
ใช่เขาสู้กับตัวเอง
ไม่จริงๆเราก็มี
พี่วิวสู้กับจินตนาการตัวเอง
<laughs> ไม่ไม่ไม่ต่อสู้กับอะไรหนักสุดรู้ไหม
อะไรคะ
ทีมงาน
อันนี้เห็นด้วยค่ะอันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ
เอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย
เย้เอาละค่ะและนี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้ของพวกเราใน อี พี นี้นะคะกับเกมทายเทพเจ้าถ้าชอบถูกใจ อี พี นี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์คุยกันว่าข้อไหนเนี่ยเพื่อนๆตอบด้วยกันได้หรือไม่ได้อย่างไรเออหรือว่ามี fact ข้อมูลตรงไหนอยากจะเสริมจะแชร์กันก็สามารถคุยกันได้ที่ใต้คลิปและที่สำคัญก่อนจากกันไปนะคะขอฝากช่องพี่วิวค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจเรื่องราวที่สนุกและมีสาระนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเทพเจ้าหรือว่าประวัติศาสตร์และอื่นๆอีกมากมายก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Point of View ค่ะ
ฝากด้วยนะคะกดติดตามช่องพี่วิว Point of View แล้วเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่องซอฟปอมด้วยเช่นกันจะได้ไม่พลาดคลิปจากพวกเราก่อนใครหรือสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจเนี่ยอยากจะลองนะคะมีสร้อยข้อมือหรือเครื่องประดับศักดิ์สิทธิ์แบบนี้บ้างนะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้หรือติดตามดูข้อมูลกันได้นะคะที่ ไลน์ Official ของ Ravipa นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็มี ไอ จี ก็ได้นะคะหรือว่า Shopee หรือว่าถ้าใครนะคะอยากลองไปดูนะคะไปสัมผัสด้วยตาแล้วก็ไปปรึกษานะคะกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ทางหน้าร้าน Ravipa เองนะคะก็มีหน้าร้านด้วยมีหลายสาขาให้ท่านเลือกนะคะว่าสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย